แม่หนูอยากได้กระบอกน้ำแบบพี่เขา
อืมหนูอยากได้เหรอลูกเอางี้ไหมถ้าหนูสอบได้ที่ดีๆเนี่ยเดี๋ยวแม่ซื้อให้เป็นของขวัญนะ
โอเคค่ะ
กลับบ้านกัน
แม่คะหนูสอบได้ที่สองของห้องแม่บอกว่าจะพาหนูไปซื้อกระบอกน้ำแบบพี่คนนั้น
ก็บอกน้ำอะไรลูก
ก็แม่สัญญากับหนูแล้วไงคะว่าถ้าหนูสอบได้คะแนนดีๆแม่จะพาหนูไปซื้อกระบอกน้ำ
โอ้ยโอ้ยแคนดี้ตอนนั้นแม่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละลูกหนูจริงจังทำไมล่ะไว้คราวหน้าแม่ขอให้ซื้อให้ปะ ไปเลยลูก อืม แคนดี้ลูกแม่ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ
แม่คะหนูอยากออกไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆ
เฮ้ยไม่ได้หรอกแม่ไม่ให้ออก
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วย
งั้น หนูไปทำการบ้านให้เสร็จก่อนปะแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเล่นเนาะ
โอเคค่ะเย้
อืม
แม่คะหนูทำการบ้านเสร็จแล้วแสดงว่าหนูออกไปเล่นข้างนอกได้แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยแคนดี้ แม่ก็พูดไปงั้นแหละลูกไว้วันหลังเนาะ
แม่คะแต่แม่บอกหนูแล้วไงว่าถ้าหนูทำการบ้านเสร็จแม่จะให้หนูออกไปเล่นข้างนอก
แคนดี้ลูกนี่มันเย็นแล้วอะแคนดี้จะออกไปเล่นกับใครอย่าดื้อได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวนอนได้แล้วค่ะ
หนูอยากได้โทรศัพท์ใหม่อ่ะ
อืม ถ้าแคนดี้สอบได้เนี่ยเดี๋ยวแม่ซื้อให้
จริงเหรอคะ
อืม แคนดี้
แม่ หนูสอบได้แล้วค่ะ แม่บอกว่าถ้าหนูสอบได้แล้วแม่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูใช่ไหม
แม่ก็พูดไปงั้นเองแหละแกจะได้มีกำลังใจสอบได้ไงล่ะ เรื่องโทรศัพท์อะเอาไว้คุยทีหลังก็แล้วกัน
นี่แม่กำลังจะผิดสัญญากับหนูใช่ปะ
ถ้าแกโตแล้วหาเงินเองได้เนี่ยแกจะเข้าใจฉันเองแหละ
ขอเชิญคุณพรสวรรค์เข้ามาสัมภาษณ์งานนะครับ
ค่ะ แคนดี้ลูกต้องตั้งใจสอบสัมภาษณ์ให้ได้เลยนะพ่อแกก็ไม่อยู่แล้วอ่ะที่บ้านเราก็เป็นหนี้ตั้งเยอะตั้งแยะถ้าแกได้งานนี้นะจะได้มีเงินมาช่วยเหลือครอบครัวไง
ค่ะแม่หนูสัญญาค่ะ หนูเข้าไปแล้วนะคะ
เอาคุณคุณคะลูก แคนดี้เป็นยังไงบ้างอะผลสัมภาษณ์อะเป็นไงบ้าง ฮะ
ไม่รู้อะแม่ ตอนที่เขาพูดอะไรหนูไม่ได้ฟังอะหนูนั่งหลับอะ
แต่ลูกสัญญากับแม่แล้วนะ
แล้วไงอะคะ ที่ผ่านมาที่แม่เคยให้สัญญากับหนูอะแม่เคยทำได้ด้วยหรอ หนูก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะ นี่อย่าบอกนะว่าแม่เชื่อจริงๆ